กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ มาในช่วงนี้นะคะ เราจะมาประเมินความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดเงินนะคะ หลังจากที่เราเห็นความเคลื่อนไหวของค่าเงินเยนนะคะ ที่ไปทดสอบที่ระดับ 150 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เป็นจังหวะหนึ่งที่เป็นแนวต้านที่มีนัยยะทางด้านจิตวิทยานะคะ มีจังหวะของการเข้ามาแทรกแซงค่าเงิน เพื่อที่จะพยุงกลับมาให้แข็งค่าอยู่ในระดับที่ประเทศญี่ปุ่นยอมรับได้ หรือแม้กระทั่งหลากหลายประเทศนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ค่ะกำลังดำเนินนโยบายด้านการเงิน เพื่อสู้กับทิศทางของเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าค่อนข้างแข็งกร้าวนะคะ ดังนั้นมุมมองของเงินบาทบ้านเรานะคะ แนวโน้มเศรษฐกิจในปีนี้ รวมไปถึงทิศทางของค่าเงินบาทนั้นจะเป็นแนวโน้มของการอ่อนค่าต่อไปหรือไม่ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณธราวิทย์ประโยชน์วิบูลย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจากธนาคารกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะคุณธราวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณแพมสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เพียงแค่ข้ามสัปดาห์เนี่ยนะคะ เราจะเห็นถึงความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็มุมมองของนักลงทุนต่อทิศทางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะคะ เราประเมินภาพดังกล่าวกับการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐไว้ยังไงบ้างคะ
สำหรับการประชุม2ครั้งสุดท้ายของปีนี้ของทางสหรัฐนะครับจริงๆนะครับเรามองว่าการประชุมที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทางเฟดนะฮะมีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่จะขึ้นดอกเบี้ยอยู่แถวๆราวๆ75 basis point 0.75% นะครับซึ่ง market เนี่ยก็มองไปเป็นใน way แบบนี้นะครับส่วนการประชุมในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้เนี่ยจริงๆเราให้เล็งไว้ที่ 50-75 basis point ครับซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรามองว่าเฟดเนี่ยก็คงยังขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับแล้วก็ยังไม่ลด pace ความแรงในการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆมีเหตุผลหลักๆอยู่2ข้อครับคือข้อแรกเนี่ยคือตัวเลข CPI ที่ทางสหรัฐเพิ่งประกาศออกมาครับถึงแม้ว่าโดยภาพรวมเนี่ยตัวเลขเนี่ยจะลดลงก็จริงนะครับจากตัว energy sector ที่มันเริ่ม cool down ลงมาจากราคาน้ำมันนะครับแต่ว่าอยากจะชวนคุณผู้ฟังกับของคุณแพมมาโฟกัสตัวไส้ในของตัวเลข CPI อะครับในภาคของ service sector หรือว่าภาคบริการ
ค่ะ
เราจะเห็นนะฮะว่าตัวเลข CPI ที่เพิ่งประกาศมาเนี่ยภาค service หรือภาคบริการเนี่ยยังมีสัญญาณที่ยังบวมอยู่ต่อเนื่องนะครับคือเรายังไม่เห็นสัญญาณที่มันจะกลับตัวหรือว่าจะลดลงจากภาค service นะครับซึ่งผมมองว่าอันนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้เฟดเนี่ย ต้องทำการรีบในการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากนี้นะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปตอนแรกว่า energy sector เนี่ยตอนนี้มันเริ่ม cool down ลงมาจากราคาน้ำมันที่มันเริ่มมีการ cool down นะครับแต่โดยความรู้สึกของผมนะคือผมยังรู้สึกว่าราคาน้ำมันเนี่ยเรายังเชื่อใจมันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าชนวนเหตุนี่ก็คือจากสงครามยูเครนรัสเซียหรือว่า geopolitical problem เนี่ยตอนนี้มันยังไม่จบนะครับแล้วก็เริ่มมีความตึงเครียดขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งภาพหลังจากนี้หรือว่าภาพปีหน้าเนี่ยผมมองว่าปัจจัยเนี่ยจะเป็นชนวนเหตุที่อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยกลับมา rebound อีกครั้งหนึ่งนะครับสมมุติว่าถ้ากลับมา rebound อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกันเพราะว่า energy sector เนี่ยจะต้องบวมตามกลับมาครับผม
ค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไปสะท้อนผ่านทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐใช่ไหมคะถึงแม้ว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าญี่ปุ่นก็เข้าแทรกแซงนะคะเริ่มมีจุดกลับตัวของสินทรัพย์หลายๆอย่างที่อยู่คู่ตรงข้ามกับค่าเงินดอลลาร์ก็ตามเราประเมินแนวโน้มอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเป็นจุดสังเกตสำหรับนักลงทุนด้วยหรือเปล่าคะที่มันยังยืนเหนือระดับ 4% อยู่เนี่ยค่ะ
จริงๆนะครับเราจะสังเกตได้ว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยในช่วงระยะยาวนะฮะเช่นตัว10ปีเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตัวระยะสั้นตัว2ปีหรือ3ปีเนี่ย แนวโน้มเนี่ยคือขึ้นเหมือนกันแล้วแต่ว่า
ค่ะ
แนวโน้มที่ขึ้นเนี่ยคือขึ้นน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตัว10ปีนะครับเราจะเห็นว่า two ten spread ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะ squeeze กลับมาแคบลงนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยโดยส่วนตัวยังมองว่า Treasury Yield ตัวยาวอย่างเช่น10ปีครับยังมีแนวโน้มที่มี upside มากกว่าฝั่ง downside ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเรามองในลักษณะแบบนี้แล้วโอกาสของการกลับตัวที่น่าจะมีแนวโน้มของการชะลอการอ่อนค่าของค่าเงินบาทหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆหรือแนวโน้มของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะกลับมาอ่อนค่านี่มันมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่พอจะเข้ามาช่วยมีอิทธิพลกับด้านนี้บ้างอะค่ะ
จริงๆนะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่าตัวเลขการจ้างงานภาคนอกการเกษตรที่จะมีการประกาศสำหรับเดือนหน้าเนี่ยผมมองว่าจะเป็นจุดสำคัญนะครับสมมุติว่าถ้าตัวเลขนี้ยังมีความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมจะมองว่าเฟดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เฟดเนี่ยยิ่งเร่งในการอัตรายิ่งเรียกว่ายิ่งเร่งในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับเพราะว่าเฟดเนี่ยยังมีความมั่นใจว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่แล้วก็ยังมีความสามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อไปสู้เงินเฟ้อได้อยู่นะครับอันนี้คือโดยส่วนตัวที่ผมมองไปครับผม
ค่ะ ก็ต้องมองปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะคะดังนั้นกลับมาประเมินถึงแนวโน้มค่าเงินบาทของไทยบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยอ่อนค่ามาที่38บาทแล้วบางช่วงบางตอนกำลังจะไปทดสอบที่39บาทด้วยเรามองแนวโน้มของค่าเงินบาทไทยมีโอกาสไปทดสอบที่ระดับ40บาทต่อดอลลาร์สหรัฐไหมคะ
จริงๆต้องแจ้งอย่างนี้นะคะว่าในช่วง Q4 ของปีนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยจริงๆทางเรามองว่าค่าเงินบาทเนี่ยยังมีแนวโน้มที่อ่อนต่อนะครับแต่ว่าคำว่าอ่อนต่อในที่นี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมยังมองว่าไม่ได้อ่อนเหมือนช่วง Q3 ที่ผ่านมาที่ขึ้นรัวๆไปถึง38นะครับ
ค่ะ
คือว่าอ่อนต่อเนี่ยผมมองว่ามันจะมีปัจจัยจากเศรษฐกิจบ้านเรามาช่วยหนุนนะครับเพราะว่าในช่วง Q4 เนี่ยเรามองว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นช่วง High Season ของฝั่งนักท่องเที่ยวนะครับเรามองว่าเศรษฐกิจฝั่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ย gap growth ของเราเนี่ยถ้าเทียบกับช่วง pre covid level เนี่ยเรายังพอมี gap ที่ยัง growth อยู่เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศในกลุ่มฝั่งเอเชียนะครับเราเลยมองว่าบาทเนี่ยน่าจะอ่อนต่อแต่ว่า เลเวลที่40เนี่ยเรามองว่ามีความเป็นไปได้นะครับแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงครับผมสำหรับปลายปีนี้แต่ในขนาดปีหน้าเนี่ยเรายังมองว่าภาพของเงินบาทเนี่ยโดยส่วนตัวยังมองว่าทิศทางความแข็งค่าเนี่ยน่าจะกลับมาแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับปีนี้ครับผมครับ
ค่ะ เราประเมินแนวโน้มของค่าเงินบาทในปีหน้าจะกลับมาแข็งค่านี่เราจะเห็นได้อยู่สักประมาณระดับสักเท่าไหร่ล่ะคะ
ผม expect ว่าช่วง Q1 Q2 นะฮะเราน่าจะเห็นกลับมาประมาณ 36-37 นะครับแต่ว่าช่วงปลายปีเนี่ยเราอาจจะเห็นอาจจะมีการแตะ 40 เล็กๆ สมมุติว่าถ้าเศรษฐกิจไทยอาจจะไม่ได้ไปแบบอย่างที่เรา expect กันไว้ครับผม
ค่ะถือว่าเงินบาทเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาต้นปีถึงณปัจจุบันนะคะกรอบการเคลื่อนไหวค่อนข้างกว้างและถ้ามองจากมุมมองของธนาคารกรุงเทพเองในปีหน้าจากณปัจจุบันไปจนถึงปีหน้าเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวก็ยังดูผันผวนอยู่นะคะดังนั้นเราจะให้คำแนะนำในการที่จะดูแลความเสี่ยงในด้านนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆนะครับสำหรับความเสี่ยงเนี่ยสำหรับนักธุรกิจนะครับหรือว่าธุรกิจรายกลางรายใหญ่เนี่ยจริงๆเนี่ยเรามองว่าเราควรมองภาพรวมของบริษัทเป็นหลักนะครับจริงๆการทำ forward foreign exchange เนี่ยหรือการซื้อขายค่าเงินล่วงหน้าเนี่ยถ้าเรารู้ cash flow ของบริษัทเราจริงๆเนี่ยผมมองว่าวิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นการใช้เครื่องมือการเงินอย่างหนึ่งนะครับที่จะมาเป็นในธุรกิจของเราในช่วงเศรษฐกิจค่อนข้างผันผวนแบบนี้หรือว่าในช่วงเวลาที่มีอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรามีการ
ค่ะ
manage ในส่วนนี้แล้วเนี่ยเราพอที่จะเห็นภาพรวมของธุรกิจเราแล้วก็มีการ prepare สำหรับว่า ในเศรษฐกิจที่มันช่วงผันผวนเนี่ยเราพอจะมีทางลู่ทางในสำหรับปีหน้าเนี่ยที่ว่าโอกาสที่จะเกิด recession เนี่ยถือว่าเป็นการ prepare ไปในตัวครับผม
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณธราวิทย์มากนะคะสวัสดีค่ะถือได้ว่าเป็นแนวโน้มนะคะการประเมินทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าค่าเงินบาทของไทยนะคะจังหวะนี้ไปจนถึงสิ้นปียังอยู่แนวโน้มของการอ่อนค่าแล้วค่ะแต่ถ้าหากว่ามองไปนะคะยาวๆข้ามปีในปี
ยินดีครับคุณแพร
2566 แนวโน้มของเศรษฐกิจไทยที่แข็งแกร่งนั้นอาจจะพยุงให้เงินบาทกลับมาแข็งค่าได้นะคะแต่ช่วงจังหวะความผันผวนแบบนี้นะคะภาคธุรกิจเองค่ะควรจะดูแลความเสี่ยงในด้านอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะดูแลในด้านนี้ให้มีความเหมาะสมก็สามารถปรึกษากันได้ที่ธนาคารกรุงเทพค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในด้านการลงทุนกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร